สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MID Speech นะครับ ผมนายณัฐพัฒน์ วรรณหาร ชั้นม สี่ทับสองที่ สาม วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง มุมกับการเต้นครับ ถ้าพร้อมแล้วก็มารับชมรับฟังกันเลยครับ มุมคืออะไร มุมเกิดจากรังสีหรือส่วนของเส้นตรงสองเส้นที่มีจุดปลายเป็นจุดเดียวกัน จุดนี้เรียกว่าจุดยอดมุม และรังสีหรือส่วนของเส้นตรงแต่ละเส้นเรียกว่าแขนของมุมครับ โดยในการเต้นนั้นจะมีท่าทางต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับมุม ถ้าเราไม่ทราบเรื่องมุม อาจจะทำให้การเต้นเป็นเรื่องยากได้นั่นเองครับ ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักหน่วยวัดมุมกันนะครับ หน่วยวัดมุม โดยทั่วไปเราคุ้นเคยกับหน่วยวัดมุมอย่างองศากันมาอยู่แล้ว หากเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าเท่าก็จะมีมุมภายในมุมละ หกสิบ องศา มุมฉากเท่ากับ เก้าสิบ องศา เส้นตรงมีมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และวงกลมที่เราทราบกันดีว่ามีมุมภายในเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา แม้ว่าองศาจะไม่ใช่หน่วยในระบบหน่วยวัดสากล แต่ก็ได้รับการยอมรับให้ใช้กันอย่างกว้างขวางครับ ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักชนิดของมุมกันเลยครับ ชนิดของมุม ตามรูปซ้ายมือข้างบนจะเป็นมุมฉาก คือมุมที่มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศา รูปขวามือข้างบนเป็นมุมแหลม คือมุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉาก เป็นมุมที่มีขนาดมากกว่า ศูนย์ องศา แต่ก็ไม่ถึง เก้าสิบ องศาครับ รูปซ้ายมือข้างล่าง คือมุมป้าน เป็นมุมที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉาก แต่ไม่ถึงสองมุมฉาก เป็นมุมที่มีขนาดมากกว่า เก้าสิบ องศา แต่ก็ไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับ รูปตรงกลาง คือมุมตรง เป็นมุมที่มีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หรือสองมุมฉากครับ ส่วนรูปขวามือด้านล่าง เป็นมุมกลับ คือมุมที่มีขนาดใหญ่กว่าสองมุมฉาก แต่ไม่ถึงสี่มุมฉาก เป็นมุมที่มีขนาดมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แต่ก็ไม่ถึง สามร้อยหกสิบ องศาครับ จบไปแล้วนะครับเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นของเรื่องมุม และตัวอย่างท่าเต้นต่อไปนี้จะเป็นการทำมุมอะไรไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ครับผมในท่านี้นะครับจะเป็นการทำมือที่มีมุมเล็กกว่ามุมฉาก หรือเป็นมุมแหลมนั่นเองครับ
더 캄캄한 이곳에 shine like the stars. 그 미소를 띠며 I kiss you goodbye.
ครับผมสำหรับท่านี้นะครับจะเป็นการทำแขนที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉาก แต่มีขนาดไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เรียกว่ามุมป้านนั่นเองครับ ในท่านี้นะครับเป็นการทำแขนให้ขนานกับพื้น หรือมีมุมเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เรียกว่ามุมตรงนั่นเองครับ ครับและท่าสุดท้ายในวันนี้นะครับเป็นการทำมือให้ตั้งฉากกับพื้น มีมุมเท่ากับ เก้าสิบ องศา เรียกว่ามุมฉากนั่นเองครับ จากที่กล่าวมานะครับในการเต้นนั้นก็จะมีบางท่าที่เราต้องทำแขนทำมือทำขาให้เป็นมุมต่างๆนะครับ ถึงจะเกิดความสวยงาม สมมติว่าถ้าเราไม่เข้าใจหรือไม่รู้จักเรื่องมุม เราก็จะนำไปประยุกต์ใช้กับการทำท่าได้ไม่ถูกต้องนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเรื่องมุมก็เป็นพื้นฐานอย่างหนึ่งของการเต้นเลยก็ว่าได้ครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณครับ